พู้นพี่น้องง่อมๆอยู่พู้นในสวน นำหาคุณยายไปกินข้าวซั้นเดะพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ก็นำหากันไปกินข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ฮอดยามกินก็นำหาเอิ้นซั้นเดะ เฮ็ดอิหยังเดี๋ยวนี้
มันสิคุณเฉียงออกไปไว้มันอื่นไหมล่ะ มันอยู่กลางสวน
ก่น ก่นขิงไปไว้บ่อนอื่น มันอยู่กลางสวน
วันนี้ก็จะปลูกผักกาดผักชี
โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ปลูกไว้แล้วก็ยังหาแนวเฮ็ดเอาคน คนบ่อยู่บ่เซาเนาะพี่น้อง ปลูกไว้นี่เบิ่งแหน่เกิดดีแล้วเดะ อิหยังพู้น บู๊ย พู้น ก่นได้หลายปานนั้นบ่ยาย
เออ
ป๊าด พี่น้อง พู้นน่ะ บู๊ย มาเอาไป นี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเอาไปเฮ็ดกินเด้อผู้ใดอั่นมีแนวใช้บ่ กระชายบ้านคุณยายเอิ้นขิงนะคะ <coughs> เอิ้นกันง่ายง่ายก็เอิ้นขิง แถวบ้านเอิ้นเรียกกันชินปากว่าขิง คันว่าขิงนี่สิรู้เลยจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเป็นขิงแบบนั้นก็สิเอิ้นว่าขิงใหญ่เด้อบัดนี้ อันนี้เอิ้นว่าขิงน้อย แต่จริงจริงแล้วชื่อเพิ่นที่รู้จักกันดีก็คือกระชาย พู้นน่ะ เต็มสวนอยู่ เลาสิเอาย้ายพะนะพี่น้อง ปลูกไว้แล้วงามแล้วก็หาแนวเฮ็ดเนาะ คน คนมันเนาะ คนหาแนวเฮ็ดแหมสิเอาไปปลูกหม้องใหม่พะนะ บู๊ย พู้นน่ะเป็นหัวดีแท้ เบิ่งกันน่ะยายเอาเบิ่งกันน่ะ บู๊ย พู้นน่ะเหง้าหนึ่ง บู๊ย <laughs> พี่น้องเบิ่งแหน่ บู๊ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เอามาเบิ่งกันน่ะยาย บู๊ย ต้นเดียวบ่นี่ เหง้าเดียวบ่นี่
เออ
อันนี้ก็เลาปลูกแบบ เลาปลูกแบบธรรมชาติเด้พี่น้อง ปลูกแบบ
มาดู
ปลูกทิ้งปลูกขว้างแหม บ่ได้ บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายแหม มันปลูกง่ายบ่ยาย
เออ
เลาก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังมากมายเดะ ใส่ฝุ่นอั่น มูลสัตว์ อั่น อยู่ในคอกนี่ล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นน่ะ
เอาไปให้ผู้ใดลูกหลานเอ้ยมาเอาเด้อ
พู้นน่ะพู้นน่ะ เลาสิก่นออกไปเบิดเดะ เลาว่าเลาสิก่นออกไปเบิด เลาสิย้ายหม้องไปปลูกใหม่ เลาว่าอยู่นี่มันอยู่กลางสวน เลาสิ เลาสิปลูกแนวใหม่ อั่น ก็ยังว่าคนอยู่ซื่อบ่เป็นแหม ปลูกแล้วก็หยับอยู่หั้นล่ะพี่น้อง หยับไปหยับมาอยู่หั้นล่ะ <laughs> เลาคนอยู่ซื่อบ่เป็น พู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเหง้านั้นเบิ่งยาย
หาแนวเฮ็ดได้สะปันลูกปันหลานกินนั่นตัว
บู๊ย พู้นน่ะ อย่าหักแรงหลายพู้นมันหักออกไปเบิดแล้ว พู้นน่ะ คันเราอยากได้ขิงแบบงามงามยาวยาว รองแกบดีดีแล้วก็ใส่ฝุ่นไว้
อันนี้มันเฮ็ดธรรมชาติเอาแต่สิเกิดซะเด่น
อือ อันนี้เฮ็ดแบบธรรมชาติแบบว่าปลูกไว้เหน็บไว้เลาก็ย้ายไว้จั่งซี้ล่ะ แล้วเดี๋ยวเลาก็เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องไป ไปเหน็บไว้เหน็บไว้นำดิน บาดมันก็ขึ้นเบิ่งแหน่ขึ้นหัวให้เลาแหม เนี่ย มันก็พอได้กินได้ใช้อยู่ แต่ว่าพอได้กินได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีน อยู่เรือนคุณยายนี่ใช้อย่างเดียวคือน้ำยาขนมจีนล่ะพี่น้อง กับกินกับซุปหน่อไม้
เขาผัดใส่ปลาใส่หยังก็ดีตัว
อือ พู้นน่ะ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดยายเลาบ่ซื้อบ่ให้ซื้อให้ขายดอกเลาสิขุดออก
บ่ ปันลูกปันหลานไปกินซื่อๆ
อยู่นี่แบ่งไปได้ไปสวนบักใหญ่พู้นเดะเลาก็บ่ได้เอาไปปลูกหลายเลาก็ปลูกน้อยน้อย เอาใส่เงี่ยงจั่งซี้ล่ะพี่น้องหักเป็นเงี่ยงเป็นเงี่ยงยายไว้จั่งซี้ล่ะพู้นพู้นทางหลังเลา นี่เลาสิเอาออกเบิดค่ะเนี่ย แต่กี้แฮ่งเต็มสวนไปเลยเดะพี่น้อง บัด Buapan ก็เลยว่าสิปลูกหยังหลายแท้ยายขายก็บ่ได้ขายว่าซั้นนะ <laughs> เลาก็บอกว่าปลูกไว้ปันลูกปันหลานกินลูกหลานก็บ่ค่อยได้มาเอาไปกินดอกค่ะเพราะว่ามันเป็น ขิงนี่คันบ่เอาไปขาย ถ้าลำพังสิใช้กินอยู่ในครัวเรือนนี่มันบ่ค่อยได้ใช้แหมพี่น้อง ใช้เฉพาะยามแบบว่าคือจั่งเฮ็ดขนมจีน อั่น หมกหน่อไม้ เฮ็ดอิหยังซี้โดนโดนจั่งได้ใช้เทื่อหนึ่งสรุปแล้วก็คือโดนโดนจั่งได้ใช้เทื่อหนึ่งเบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งแหน่ล่ะเก็บไปใส่ พู้นน่ะ นี่พี่น้องพู้นน่ะ ยังบ่ทันได้เบิดเดะพู้น เหลืออีกหลาย พู้นอยู่สวนทางหนึ่งอยู่ทางพู้นเดะ อีกป่าหนึ่ง ป่าขิง พู้นน่ะพู้น <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายเอายายเอาให้ เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออจกขึ้นมาเหง้าหนึ่งแล้วยายเลาเคาะดินออก ถ้าอยากให้เพิ่นออกหัวดีดีก็คือเอาแกลบรองได้หัวยาวค่ะเคยเฮ็ดแล้วใส่กระถาง เพิ่นสิเป็นนิ้วมือยาวสังหลางนิ้วยาวสังหลางเลย พู้นเอาเบิ่งกันน่ะยายนั่นนั่นนั่นเงานั่น บู๊ยเห็นน่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกส่ำนี้ก็ได้กินเด้อบ่ได้ปลูก อั่นบ่ได้เฮ็ดยากมันปลูกง่าย เนี่ยเดี๋ยวมื้อคุณยายเลาปลูกแล้วสิเอาไปถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้องเลาก็สิเอาจั่งซี้ล่ะนี่ นี่แกะเอาจั่งซี้ล่ะไปไปอั่นก่นดินถมไว้ถมไว้ แล้วฮอดยามฝน ฝนลงดินชุ่มเพิ่นก็สิเกิด งามจั่งซี้ล่ะพู้น ได้หลายล่ะได้ลังโฟมหนึ่งล่ะ เหลืออีกอยู่ตั้งหลายมาเอาไปปลูกเด้อมาเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มาเอิ้นคุณยายไปกินข้าว เลาบอกว่าเฮ็ดเวียกอยู่ว่าซั้นทันได้กินบ่ทันหิวติยาย เฮ็ดเวียกติดพันซั้นบ่ เออ <laughs> อ่าขอบคุณทุกการรับชมค่ะ